น้อยคนจะรู้ว่าภายใต้ฉากหน้าอันแสนสงบสุขของเมืองจื้อโหยวกลับมีคลื่นใต้น้ำซุกซ่อนไว้มากมาย ภัยอันตรายรอคอยอยู่รอบด้าน สาวอวี่โจรสาวผู้เลื่องชื่อย่างกรายสู่ดินแดนแห่งนี้หวังสืบหาชาติกำเนิด แต่ยังไม่ทันได้รู้ความเป็นมาของปานนกยูงรำแพนบนแผ่นหลัง หญิงสาวกลับถูกสังหาร ก่อนจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งในร่างของซูช่างหนาน ท่านเจ้าเมืองผู้แสนอ่อนแอที่ควรจะตายด้วยพิษร้าย ซึ่งมีค่าเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดสวยๆตัวหนึ่ง เมื่อผู้ลงมือสังหารคือกุญแจสำคัญ นางจึงต้องดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือเพื่อตามล่า ทว่าในวังวนแห่งอำนาจไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่อยู่รอด โบราณว่าไว้ศัตรูของศัตรูคือมิตรแท้ นางจึงต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากจอมโจรวินยูชน คู่อริเก่า ผู้แสดงตนเป็นโจรคุณธรรม และมีปณิธานอันยิ่งใหญ่ภายใต้ข้อตกลงบางอย่าง จอมโจรทั้งสองหารู้ไม่ว่าสัญญานี้มิได้ผูกมัดแค่เพียงกาย ทว่ายังเกี่ยวรัดสองดวงใจมิให้พรากจาก ติดตามได้ใน นวนิยาย ชุดโฉมงาม พลิกแผ่นดิน ยุทธจักรจอมโจร อ่านต่อได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปค่ะ